ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ Wat Thapleela กันค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี เป็นแม่ทัพไปออกรบ และเมื่อเดินทัพมาถึงกรุงเทพมหานคร ได้พักแรมที่ริมคลองแสนแสบ ปัจจุบันก็คือบริเวณ Wat Thapleela ในขณะที่เหล่าทหารลงอาบน้ำที่ริมคลอง มีทหารนายหนึ่ง พบพระพุทธรูปปางลีลาแบบสมัยสุโขทัย จึงนำไปมอบให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชา เจ้าพระยาบดินทร์เดชาได้อัญเชิญพระพุทธรูปไปไว้ที่ริมฝั่งคลองใต้ต้นไม้ เมื่อเสร็จศึกสงครามแล้วจึงได้กลับมาสร้างวัด และอัญเชิญพระพุทธรูปปางลีลาองค์นั้นเป็นพระประธานในอุโบสถ พร้อมตั้งชื่อวัดที่สร้างใหม่ว่า Wat Thapleela Wat Thapleela ในอดีตเป็นเพียงวัดราษฎร์ขนาดเล็ก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ยกฐานะ Wat Thapleela ขึ้นเป็น พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สถานที่และสิ่งสำคัญภายใน Wat Thapleela พระอารามหลวงเช่น พระอุโบสถ เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ที่ด้านหน้าประตูทางเข้า มีพระพุทธรูปปางลีลาองค์ใหม่ ซึ่งองค์เดิมที่เจ้าพระยาบดินทร์เดชาได้อัญเชิญมาแต่ครั้งสร้างวัดได้ถูกโจรกรรมไปนานแล้ว ถัดไปยังมีวิหารหลวงพ่อโสธร และวิหารหลวงพ่อวัดปากน้ำ และพระพุทธรูปปางต่างๆ ให้ศาสนิกชนได้เข้ามาทำบุญกราบไหว้กันอีกด้วย